สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับกบอีกแล้วนะคะ แม่บ้านเบลเยียมค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ ทุกคนรู้สึกว่าจะมีฝนปรอยๆตั้งแต่เช้านะคะ วันนี้กบจะพาทุกคนไปเที่ยวงาน Amazing Thai Festival Leuven ที่เมือง Leuven ประเทศเบลเยียมนี่แหละค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเขามีอาหารอะไรที่อร่อยๆน่าทานบ้างนะคะ คนมางานก็เยอะนะคะ ทุกคนทำให้ลานจอดรถไม่เพียงพอค่ะทำให้กบไปจอดรถอยู่สักไกลเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางย้อนกลับมาที่หน้างานอีกค่ะ งานจัดขึ้นทั้งหมด 3 วันค่ะ คือ 17 18 19 แต่วันที่เรามานี้คือวันสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นที่ทางเข้าเลยนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าค่ะ เดินตรงไปก็จะมีจุดจำหน่ายบัตรนะคะ
ค่ะ ซื้อตั๋วค่ะ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้นะคะ เข้างาน
I will put that on you if you want.
ติดไว้ที่แขนนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปในงานได้เลยค่ะ หอมมากค่ะทุกคนตอนนี้ หอมไก่ย่าง <laughs> เจอเถ้าแก่น้อยก่อนเลย
ในงานมี 2 ประตูนะคะ ประตูแรกกบจะไม่เข้า เพราะว่ากบจะไปดูสิ่งที่อยู่ด้านหน้าค่ะว่าเขามีซุ้มอะไรบ้างนะคะ เราจะไปเข้าประตูที่ 2 ค่ะ
ข้างหน้านะคะจะเป็นร้านนวดค่ะทุกคน
Darling, the entrance is there.
พี่เขาแนะนำว่ามาทางนี้ก็ได้ค่ะ จะได้เห็นแบบรอบๆเนาะ อุ๊ย กบเคยเห็นเพจนี้ที่ Facebook ค่ะ มีที่นี่ด้วย เป็นสวยจังเลย เนี่ย สวยจังเลยค่ะ ในร้านเยอะแยะเลยค่ะ สวยมาก
ประตูที่ 2 จะอยู่ติดกับเวทีเลยนะคะ เปิดเพลงสนุกมากค่ะ แต่ว่ากบไม่สามารถเปิดเสียงได้นะคะทุกคน <laughs> จุดนี้เป็นบรรยากาศบริเวณอยู่หน้าเวทีนะคะ ร้านนี้ขายส้มตำค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อนะคะ แต่ตอนนี้ขอเดินดูรอบๆก่อนค่ะ
อันนี้ยำมะม่วงค่ะทุกคน แล้วก็ยำกระท้อนค่ะ อันนี้กบจะเอาเมนูนี้นะคะทุกคน อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เห็นไหม น่ากินมากเลยค่ะ
เขาต้องกลับบ้านไปเรียน เขาจะกลับบ้านไปอ่านหนังสืออะไรหรือเปล่า
แซ่บๆว่าผงนัวเห็นไหม
อะไรน้ำตาล อย่าพูดไป ไอ้เขา มาได้หรอ ที่ไหนได้
เออ อืม มะม่วงอะไรคะเนี่ย
มะม่วงบ้านเรามะม่วงเปรี้ยว
ว้าน้ำลายไหล
มันจะเป็นบางลูกเปรี้ยวกับบางลูกก็ไม่เปรี้ยวอะไรแบบนี้
แซ่บ เปรี้ยวๆโลดแซ่บ
มันก็เลยต้องเล่นลูกผสม
<laughs> เออ
ชิมไหมคะชิมไหม
โอเคค่ะ มาเด้อค่อยจะชิมให้ดู
ไม่เอาไอ้เนี้ยแบบไม้อะ
โอ๊ยโอ๊ย มือโลดค่ะ
มันหนักไหม
อืม อร่อยค่ะ อร่อย โอเคค่ะ โอเค
เลิศ
อือหือดูดปาก <laughs>
แซ่บ
แซ่บแซ่บดูดมือเลยค่ะ
ไม่เห็นเขาดูด นิ้วน้ำลาย
กระท้อนนะคะทุกคน
อันนี้นี่
มาโอ้โหคมคมแล้วก็จะใช้งานเรา
ค่ะ
ไม่หนูเก็บให้มันเข้าตรีเข้าตรางอย่ามาเถียงหนูนะหนูเรียนมา
นี่ค่ะเมนูของทางร้านนะคะ ที่เราสั่งในวันนี้ก็จะมียำมะม่วงกับยำกระท้อนนะคะ ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงเราไม่ได้ซื้อมาค่ะ เพราะสามีบอกว่าวันนี้ไม่ทานค่ะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านข้างของสนามนะคะ จะมีเต็นท์มีโดมใหญ่มากๆ ให้ทุกคนได้นั่งทานอาหาร คือมีที่ว่างเยอะมากเลยค่ะ สะดวกในการเลือกที่นั่ง แล้วก็ไม่ต้องไปจองหรือแย่งที่นั่งกับคนอื่นด้วยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
นี่ยังไม่เปิด
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เปิดไว้ลูกค้าดม
เจอพิมเสนแล้วค่ะทุกคน มียาดมด้วยนะคะ นี
ยาด่มครับ
กบชอบมากเลยค่ะพิมเสน
เอาไหมสองอย่าง5 ยูโร
อันนี้เป็น
This the
สำหรับนวด นะคะนวดทุกสิ่งทุกอย่าง
herbal ball for massage.
นวดคงนวดคอนะคะ ทุกคน
Okay.
คันลงคันหลังก็มีนะคะ นี่เห็นไหม
This
เหมือนบ้านเราเลยค่ะ
10.
อันนี้ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ King Power
That's
เจอแกงขี้เหล็กค่ะ โอ้ไม่ใช่ เจอขี้เหล็ก <laughs> เจอขี้เหล็กอะไม่ใช่แกงขี้เหล็ก
เจอขี้เหล็กจะแกงขี้เหล็กเอาเลยภาษาเดียวกันจะเจอขี้เหล็กจะแกงขี้เหล็ก
<laughs> จะเอาอันนี้ค่ะทุกคน มีสตอด้วยนะคะ ใครชอบสตอ แล้วก็มีผักอะไรเนี่ยก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ค่ะ เอาขี้เหล็ก
10 ยูโร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีผักอะไรหลายๆอย่าง อะไรคะนี่มะกอก
เอาอะไรอีกไหมคะ ห้าอย่าง20ค่ะรวมกันได้
อ๋อ ไหลบัวก็มี โอ้ย มีอันนั้นด้วย มีตั้งหลายอย่าง อันนี้ทุเรียนนะคะ ทุเรียน แล้วก็ขนมขบเคี้ยวบ้านเราเนาะ มีปลาแห้ง กุ้ง มีกุ้งแห้งด้วย น้ำตาลค่ะ น้ำตาลมะพร้าว อุ้ย หอยดอง
มีหอยดองมีอันนี้
อันนี้ไตป่า ไอ้ไข่มดแดง
ไข่มดแดงมีอยู่แค่สองกระป๋องห้มดแล้ว
โอ ย ทุกคนมีไข่มดแดงด้วยเด้
แล้วก็มีเห็ดเผาะ
อ มีเห็ดเผาะด้วยค่ะ เห็ดเผาะ เห็นไหม ตอนนี้ไข่มดแดงเหลือ2นะคะ เหลือ2อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จเลยนะคะ กินง่ายค่ะ
ปลาร้าวันนี้ 4 ขวด20แถมน้ำปลาขวดหนึ่ง
ว้าว <laughs> โปรโมชั่นค่ะ ปลาร้าปลาร้า อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ แบบสำเร็จเลย อันนี้เป็นผงใบยะนางนะคะ ใช้ง่ายมากๆค่ะทุกคน
เหมือนกับเราต้มอะไรใส่ใบยะนางนั้นนะมันแทนแล้วก็คนมา
ดีมากเลยค่ะแล้วก็มีปลาร้า มีน้ำพริกนะคะ กบว่ากบเอานี้ดีกว่าเนอะ อันนี้ลูกชิ้นนะคะ ทุกคนแซ่บมากๆ ขายยังไงเอ่ย
เอา4 ไม้ 10ค่ะ
ว้าว ต้องลองแล้วต้องลองแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
แซ่บค่ะ
ดาลิ
วางก่อนก็ได้ค่ะพี่วางตรงนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวนะ มีลูกชิ้นค่ะ แหนมหนมนะคะ เป็นลูกชิ้นตุ๊กตาเบลเยียมค่ะ ของเราค่ะ ซึ่ง <laughs> ไปจังเดียวเลยวะทีนี้ <laughs> มานะคะ ทุกคนมีแต่ของกินน่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหม นี่ ว้าว สามีบอกอยากกินลาบหมูค่ะทุกคน ลาบหมูค่ะ ตามหาลาบหมูนะคะ <laughs> ฝรั่งบ้านนี้ตามหาลาบหมูค่ะ อันนี้ผัดไทย อันนี้ผัดไทยไก่ อันนี้แกงเผ็ด แกงเผ็ดเป็ดย่าง เห็นไหมคะ อู้ มีแต่อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ลาบหมูของสามียังเผ็ดไม่พอค่ะ เขาก็เลยขอที่ร้านให้ช่วยเพิ่มพริกป่นให้นะคะ
อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆไก่ย่างนะคะ หนังไก่ อ่ะ โอเค
น้ำร้อนหมดนะคะ
อ่าน
เที่ยวข้าวเหนียวหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ เอาพี่เอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
เมื่อวานนึ่งข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปกินข้าวเหนียวที่บ้าน
มีน้ำพริกด้วยนะคะพี่ทางนู้นนะคะ แคบไก่แคบหมูข้าวเหนียว คนไม่
นี่ มีแดดเดียวด้วยค่ะ มีปอเปี๊ยะ ว้าว มีน้ำพริกหนุ่มด้วย นี่น้ำพริกหนุ่มนะคะ แล้วก็มีแคบ หมูหนังหมู แคบหมูน้ำพริกค่ะ อันนี้เป็น น้ำพริกค่ะ น้ำพริกอีพิมค่ะ แม่อีพิมค่ะ อันนี้ ไก่ป๊อปปอเปี๊ยะ
Today,
<laughs>
Monsieur, il a le temps sorti sa maison, hein?
ส้มตำค่ะทุกคน มาสั่ง
สำรวจเลยค่ะ ตัวไหน สมมติว่าใส่กล่องมัน
หน่อไม้นะคะ
ก็มันใหญ่กว่า
หน่อไม้
ใส่เส้นเลยจ้า เดี๋ยวชิมก่อนใส่เส้นนะคะมันก็จะเตะ เด็กนิด
ใส่โลดใส่โลด
ใส่เส้นไปจ้า
นี่งานอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะจะเป็นคืนไง
เดี๋ยวคนสวยทุกท่านสุดท้ายค่ะอาลีลาอาลีลา
ไม่มี
อย่าลืมนะคะ แวะมาร้านนี้นะคะ
ค่ะแซ่บรสลาวไทยหายห่วงสั่งมาได้เลยจ้ะ ชิมไหมคะ
ไม่ชิมค่ะ มั่นใจค่ะ เอาโลด
เลย ถั่วลิสงราดเนาะหรือว่าไม่ราด
โอเค
กินที่นี่หรือไปใส่กล่องคะ
ใส่กล่องค่ะ ป้าได้อย่างไรกินซองบ้านมดปะเนี่ย
แต่ยังวะ จะ10 บาทเนาะก็จัดเต็มที่เนาะ
เออ โอ้ย จัดเต็มค่ะ จัดเต็ม
แซ่บจ้า มาเมื่อกี้ของยังมาแบะอยู่ หัวลาดไหม
อยากกินตัวนี้ค่ะ อยากกินตัวนี้กับฮอทดอกตัวนี้ค่ะ <laughs>
ภายในงานก็จะมีการแสดงของน้องๆบวกกับเสียงเพลงของพี่ไม้เข้ากับบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน แต่เสียดายนะคะ กบไม่สามารถเปิดเสียงเพลงในนี้ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ และตอนนี้เราก็ต้องเตรียมตัวกลับแล้วนะคะ เพราะว่าฝนใกล้จะมาแล้วค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าวันนี้กบได้อะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือเมนูที่เราได้ในวันนี้นะคะ ที่ยังไม่รวมขี้เหล็กผงยะนาง แล้วก็กุนเชียงด้วยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะหิวแล้วค่ะทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Dum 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 da dum dum da ba dum dum.